น้อง Muayyli ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เราเลือกคุณค่ะ
ชั่วโมงนั้นตื่นเต้นคือหมวยตื่นเต้นตั้งแต่ที่พอจะเริ่มประกาศแล้ว ก็ดีใจตรงที่แบบโอเค เราก็ทำในสิ่งที่เราอยากทำได้แบบสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ตอนมาเวิร์กช็อปก็ได้เรียนคลาส acting คลาส voice คลาสเต้นใช่ไหมคะ ก็สนุกแล้วก็คือหมวยได้เพื่อนเพิ่มเต็มเลย คือยังไงจบรายการนี้คือออกไปหมวยมีเพื่อนแน่นอน เยอะ แล้วคือแบบด้วยความที่เราเป็นคน friendly ด้วย แล้วก็เพื่อนๆทุกคนแบบนิสัยคล้ายๆกันหมดเลยมันเหมือนเป็นความบังเอิญอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แบบได้ทั้งความสนุกได้เพื่อนมิตรภาพ แล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างอย่างคลาสเต้นอย่างเงี้ยคือหมวยไม่เคยเต้นแนวแบบฮิปฮอปเลย แล้วพอได้มาลองเต้นเฮ้ยเออมันโอเคนะแบบจบนี้ไปอาจจะไปเรียนเพิ่มก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ทำทำน่าเกลียดมาก ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันไม่มีกระจกไงหมวยก็มองไม่เห็น แต่ก็แบบเออก็ทุเรศอะคือครูก็มาจับให้ไปนั่งเป็นคนแรกๆเลยแล้วคงทนเห็นความทุเรศไม่ไหวอะไรเงี้ย Final Audition ตื่นเต้นนะ ตอนแรกขึ้นไปก็ตื่นเต้นแต่พอ
สวัสดีค่ะ หมวยลี่ Patchaorn ธานีวัชรกุลค่ะ
ร้องไปได้สักประมาณ
อายุ ยี่สิบปีนะคะหมายเลขยี่สิบแปด
ท่อนท่อนหนึ่งแล้วก็เออโอเค มันผ่อนคลายขึ้นด้วยความที่หันไปเจอหน้าเพื่อนเฮ้ยเพื่อนก็ให้กำลังใจด้วย แล้วพอมาถึงเพลงเร็วที่เราร้องอีกเพลงหนึ่งก็เพื่อนๆก็ช่วยกันปรบมืออะไรเงี้ยแล้วเป็นเพลงเต้นมันทำให้เราแบบโอเคผ่อนคลายมากขึ้น ก็โอเคค่ะ ไม่ได้แบบโหตื่นเต้นขนาดที่แบบว่าไปต่อไม่ได้เงี้ยก็ฝากให้แฟนๆทางบ้านนะคะ ช่วยเชียร์ช่วยโหวต Muayyli V9 ด้วย แล้วก็ช่วยติดตามเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้ง สิบเอ็ด คนด้วย เพราะว่าทุกคนเนี่ยความสามารถคือแตกต่างกันมีหลากหลาย แล้วก็หมวยว่าเท่าๆกันหมดเลยนะ คือไม่มีใครที่แบบเฮ้ยคนนี้เด่นกว่าอะไรอย่างนี้ ก็คืออยากให้ดูให้ชมทุกๆคนเลย แล้วก็ช่วยโหวตให้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนด้วยค่ะ